ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi-Sunjon Channel ครับ มื้อนี้วันที่ สิบเก้า ธันวาคมครับพี่น้อง มื้อนี้ Naihoi-Sunjon พาพี่พาน้องมาที่มหกรรมงัวแลนด์วังหินครับพี่น้อง อ่ะเพิ่นมีงานมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดแล้วครับผม มื้อนั้น Naihoi-Sunjon ก็มาเก็บบรรยากาศอยู่ครับ มื้อวานครับวันที่ สิบแปด ครับ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายครับพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศทางเข้าบรรยากาศหน้างานเพิ่นครับพี่น้อง ก็มีการจัดซุ้ม จัด background ครับพี่น้อง เกี่ยวกับคาวบอย ให้พี่ให้น้องชาวงัวได้มาถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศกันครับพี่น้อง อ่าสถานที่ครับอยู่ข้างธนาคารธกสอำเภอวังหินครับ นี่ครับผม ด้านหน้าก็จะมีการวัดไข้ตรวจวัดอุณหภูมิครับ อ่าป้องกัน อ่าการติดเชื้อของโควิด สิบเก้า ครับ มาตรฐานมาตรการคัดกรองครับพี่น้อง อ่ะนี่ก็มี อ่า คนรักงัวรักควายครับกำลังเดินทางเข้ามาครับ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายครับพี่น้องวันที่ สิบเก้า ธันวาคม อ่าบรรยากาศก็คึกคักพอสมควรครับ เพิ่นจะมีการจัดนิทรรศการครับผม เป็นการแสดงของซุ้มต่างๆครับบ่ว่าจะเป็นรถไถเครื่องมือการเกษตรรวมไปถึง อ่า การจำหน่ายน้ำเชื้อครับพี่น้อง มื้อนี้จะมีการประกวดงัวเลือดร้อยเด้อครับพี่น้อง ในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษของเราครับ แล้วก็เพิ่นจะมีการโชว์ในส่วนของพ่อพันธุ์ดังครับ ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ของฟาร์มดังครับ รวมไปถึงการจำหน่ายสินค้าที่ระลึก แล้วก็น้ำเชื้อครับพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศด้านในเด้อพี่น้อง นี่ จะมีทั้งวัวทั้งควายเด้อครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเด้อครับเด้อบรรยากาศด้านใน นี่ครับพี่น้อง
ท่านปลัดเตชินวรวงศ์
มันก็จะมีบูธต่างๆครับ
นายกสมาคมนะครับ
นี่ครับผม
คุณวาสตาน้อยพงศ์นะครับร่วมด้วยช่วยกันและ
เกี่ยวกับ การเกษตรเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวครับ นี่ครับ
ครับและก็ผอ
มีทั้งเครื่องสีข้าวเครื่องตัดหญ้าครับผมเครื่องสับหญ้า
เคลลี่นะครับ ท เที่ยว
รถไถก็มีพี่น้อง
แห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่ครับหรือว่าผู้ใดแนมหาพวก
ดร
เมาขุมใส่
เฉลิมพันธวาจาจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
งัว ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็วันนี้นะครับท่าน
นี่ครับผม ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งกันได้ครับพี่น้อง
นายอำเภอวังหินท่านธีรศักดิ์สนองเที่ยงนะครับก็อยู่ด้วยกันในเช้านี้นะครับมีครบถึงอากาศ
นี่ครับผม ขุมงัวครับ นี่ นี่ครับผม
ที่จะรู้ว่า
ในเต็นท์ก็จะมีพ่อพันธุ์ต่างๆครับพ่อพันธุ์งัว
ท่านสุภาพนะครับ
นี่ครับผม
เจริญนะครับดูแลท่านนายอำเภอ
นี่เป็นเจ้าสกอตครับพี่น้อง
ด้านหลังก่อนนะครับ แล้วก็ท่านกวินนะครับหัวหน้าจุดเทศบาลนะครับท่านกำนันบุญเพลงท่านผู้ใหญ่ทุกหมู่บ้านนะครับ
นี่ครับผมมาจาก นาเสือกยางตลาดครับกาฬสินธุ์ครับ ชาโลเล่นะครับพี่น้อง
มาร่วมด้วยช่วยกัน
นี่เป็นพ่อพันธุ์เพิ่นครับชาโลเล่ครับ
กับบรรยากาศสปไนนะครับ
ที่เอามาเพิ่นอาจจะเอามาโชว์ครับของคำคูณฟาร์มครับ
ในสถานการณ์อย่างที่เรารับทราบกันนะครับ ซึ่งทางอำเภอ
นี่พี่น้อง อ่าเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อ
นะครับทาง เกี่ยวกับ
นี่ครับ
ควบคุมโควิด สิบเก้า นะครับขอร้องมานะครับว่า ให้
ตัวนี้เป็นควายครับผม
บรรยากาศ
ควายหนุ่มครับ
สบายๆนะครับ ไม่มี
นี่ครับผม
เต้นรำแล้วก็ไม่มีดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
นี่เป็นชาโลเล่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
เราดูแลกันนะครับ ในสถานการณ์ช่วงนี้ก็สวมหน้ากากอนามัยนะครับ
พ่อพันธุ์ชาโลเล่
เป็นที่รับรู้รับทราบในช่วงนี้นะครับคุณวาสตาน้อยพงศ์นะครับ
นี่ครับผม
จะเรียนเชิญ
นี่มาจากณัฐกฤษฟาร์มครับเอ็น
พี่น้องที่มาร่วมงานก่อนจะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เดินทางกลับนะครับเชิญคุณวาสตาน้อยพงศ์นะครับ
เคเค ครับพี่น้อง นี่ครับเป็นของ บ้านของวังหินนี่เองครับศรีสะเกษครับ
เชิญครับ
นี่ครับผมบ้านหนองกระดันตำบลดวนใหญ่อำเภอวังหินครับพี่น้อง ชาโลเล่ครับผมสองตัวครับพี่น้อง นี่ครับผม อ่า นี่เป็นของณัฐกิจฟาร์มอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เอ็น เค เค บามันรับผสมจริงครับนี่ครับมันมานำกันเด้อพี่น้องนี่สองตัวนี่ครับ นี่ครับชาโลเล่สองตัว แล้วก็จะมีนี่ครับผม เจ้า เอส อาร์ ศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ เป็นบามันเลือดลอย นี่ครับผม นี่เป็นฟาร์มจากศรีสะเกษเองครับพี่น้อง
ไม่มีข้อจำกัดแม้กระทั่งอายุเพศและวัยนะคะ
นี่อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง
เชิญนะคะพี่สุธรรมพี่สุธรรม ลงชื่อด้วยค่ะลงชื่อพี่สุธรรม
นี่ครับผม
สุธรรมป้องกันสุภาพบุรุษนะคะชายนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศรอบๆนอกเต็นท์ของเพิ่นครับ
ท่านปศุสัตว์ท่านปศุสัตว์อำเภอวังหินค่ะ
นี่ครับผม
หลายๆท่านนะคะที่มาร่วมกิจกรรมสนุกสนานกันนะคะ
ตรงนี้จะเป็นควายครับ ควายไทยครับ ควายไทย
เราก็จะมีเออนี่ใส่แล้วใส่ใส่จะได้ถ่ายรูป
นี่ครับ
เอาหมวกใส่ด้วยถ่ายรูปให้คนหน่อย หมวกหมวกหมวก
นี่ครับผม น้องบุญมี
เชิญนะคะมาร่วมสนุกกันนะคะ
นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ควายไทย อันนี้ซื้อยังครับพี่นี่ ซื้อยังครับนี่
เพชรเอกมงคลครับ
เพชรเอกมงคลบ่ครับโอ้
ครับ อายุสี่ปีห้าเดือนครับ
สี่ปีบ่ครับห้าเดือน มาจากไสครับนี่
อันนี้ศรีเกษครับอำเภอเมืองบ้านโนนครับ
อ๋อ อ๋อบ้านโนนบ่ครับ
ครับบ้านโนนน้ำคาว
โอ้งามครับ
ควายหนาลึกครับ
อืม ตัวนี้เพิ่นเพิ่นรีดน้ำเชื้อแล้วบ่ครับนี่
ตัวนี้ผสมสดครับผสมตัว
อ๋อรับผสมจริงเลยแม่นบ่ครับอ๋อศรีสะเกษบริการได้
ครับผสมจริง ครับ
เฉพาะอยู่ฟาร์มเจ้าของบ่ครับ
แม่นครับ บ่ บ่ออกนอกสถานที่ครับ
อืมบ่ออกนอก อ๋อ รับเทื่อละจักบาทพี่
เอาเอาตัวเมียไป สามพันครับ
สามพันเนาะประกันจักเทื่อ
รับ รับ จนติดเลยครับ
ประกันจนติด
จนกว่าเจ้าของสิบอกว่า
<chuckles>
ควายหมัน
พอแล้วพอแล้ว <chuckles> โอเคสามพันเจ้าเพชรมงคลเป็นสายเพชรลำพู
ครับ <laughs> ใส่เป็น เป็นลูกเพชรลำภูครับ คู่ปานสุรินทร์ครับสายปานสุรินทร์
อ๋อ ปานสุรินทร์อ๋อโอเคครับพี่ โอเคสวยงามขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ นี่ครับเพชรเอกมงคลครับ นี่ครับผมกับบรรยากาศรอบๆครับ มีหลายตัวครับพี่น้อง <coughs> นี่แต่พามาเบิ่งคร่าวๆครับพี่น้องโอ้ตัวนั้นแฮงใหญ่ครับพี่น้อง ควายตัวนั้น นี่ครับ แกะแพะก็มีครับ อันนี้เป็นแพะครับ นี่ครับผม นี่เป็นของศรีสะเกษเฮาคือกันครับพี่น้อง จาก บ้านหนองเทาตำบลตะดอกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นฟาร์มแพะครับ นี่ครับผม อ่าพี่น้องนี่แหละครับบรรยากาศรอบๆครับ โอ้นี่ตัวนี้ตัวใหญ่แฮะ โอ้ใหญ่แฮะ เจ็ดปีครับ พอตัวนี้ชื่อหยังครับนี่
มังกรฟ้าครับ
มังกรฟ้าโอ้อายุเจ็ดปีใหญ่แฮะใหญ่กว่าคน มาจากชูวิทย์ฟาร์ม นี่ครับมีน้ำเสือมาขายนำ วี แอล Logo Designer น้ำเชื้อ มาขายน้ำเสือนะครับของสสชูวิทย์ นี่ครับ ใหญ่แฮงครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับเป็นอีกตัวหนึ่งครับ เจ้ายักษ์ภูเขาไฟ ใหญ่แฮงครับ นี่พี่น้องโอ้ใหญ่แฮง
เอาตัวเดียวไม่รู้จะไปเปรียบเทียบกับใคร
อ่าตัวนี้ปอร์เช่เด้อพี่น้องเด้อ
นะครับไม่ให้คะแนนแต่ของอเมริกานะครับ
ปอร์เช่ ทีเอฟสองสามสองครับของคุณหมอองอาจครับองอาจฟาร์มครับนี่เจ้าปอร์เช่ครับ
วัวตัวเดียวประกวดได้ครับ นะวัวตัวเดียวประกวดได้เพราะมันมีมาตรฐานของ
งัวเป็นงัวของศรีสะเกษเฮาเองพี่น้องนี่ครับนอกตั้ง
ไอ้วัวอายุหกถึงแปดเดือน มันมีมาตรฐานที่อเมริกากำหนดของสมาคมวัวโคอเมริกันบราห์มันแห่งประเทศอเมริกา
ยาวๆหนาๆนี่ครับพี่น้อง นี่เป็นเจ้าปอร์เช่นะครับอ่ะนี่เริ่ม
หรือเรารู้จักกันส่วนใหญ่เอบี
ตัวจริงมาเบิ่งตัวจริงเพิ่นครับของเจ้าปอร์เช่
เอ่อเอบีบี เอ
นี่ครับ
American
ยืนงามครับพี่ น้อง
Brahman Breeder Association
โอ้เบิ่งดากพี่น้อง
นะครับเขาตั้งมาตรฐานไว้เลยว่าวัวของเขานะ
ดากหวยใหญ่ครับ ที เอฟ สองสามสอง
อายุแปดหกถึงแปดเดือนเนี่ยต้องมีมาตรฐานอย่างนี้แล้ววัวที่เข้ามานั้นมันได้มาตรฐานตามที่กำหนดไว้ไหม
พี่น้อง นี่พี่น้อง ยืนงามๆนี่แหละพี่น้อง เชื่องแห้งพี่น้องจับใบได้ครับพี่น้องนี่
เราเรียกว่าชนะตัวเองหรือไม่
น้ำเชื่อเพิ่นก็มีจำหน่ายแต่เด้อพี่น้องเด้อ
นะครับถ้าชนะตัวเองได้
ก็น่าจะได้เห็นผลงานเพิ่นแล้วล่ะครับ
ก็สามารถกรรมการก็สามารถชี้ขาดตัวนี้ว่าชนะตัวเองผ่านเข้าไปรอบต่อไปได้นะครับแต่ถ้าหากว่ามันดูแล้วมันไม่ได้มาตรฐานเขาก็บอกว่าวัวตัวนี้ไม่ได้มาตรฐานก็ตัดออกไปไม่สามารถผ่านเข้าไปประกวดได้นี่เราต้องมามองดูให้ว่าพี่น้องที่มาชมวัวจะได้รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นตัวเดียวหน้าเล็กคนหน้าเล็กยาวนะครับหน้าแคบแต่สำคัญที่สุดนะครับให้ท่านดูตรงดั้งจมูกด้วยว่า
เพราะว่าเพิ่นก็น่าจะปล่อยน้ำเชื่อ ให้พี่น้องเกษตรกรได้ ใช้บริการแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผมอีกตัวหนึ่งครับ ของ เอสจี ที่เพิ่นเอามา New Sting ครับพี่น้อง
ดั้งจมูกของวัวมันตรงไหมบางตัวนั่งจมูกใหญ่เหมือนกับจมูกโรมันบางตัวหน้าตรงดั้งจมูกคือนั่นคือลักษณะที่ไม่พึงประสงค์
นี่ครับเจ้า New Sting ครับ
นะครับนะเราจะไม่เอา
เบิ่งดากเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้อง
เราจะไม่เอาเมื่อมองดูหน้าแล้วดูตาด้วยนะครับ
นี่ เจบีอาร์ หนึ่งสี่เจ็ดทับหนึ่งหกครับพี่น้อง
ตาเขาเป็นยังไงตาเขายิ้มไหม
นี่เป็นพอพันธุ์หลักเป็นอีกตัวหนึ่ง
ทุกตัวนะครับทั้งลูกผสมและพันธุ์แท้ให้ท่านดูตาตาเขายิ้มไหมตายิ้มคือวัวเชื่องแต่ถ้าตาแข็งนะครับวัวดื้ออย่าซื้อนะครับตาแข็งตามองแล้วตาแข็งแบบตานักเลงนะ
ยืนงามๆ นี่ครับผม อ่าเบิ่งเพิ่นย่างให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
วัวดื้ออย่าซื้อ
นี่ครับ
นะครับเมื่อดูเรียบร้อยให้ท่านดูซอกขาหน้า
นี่
ท่านจะเห็นตรงนี้เขาเรียกว่าเสือร้องไห้
เจ้านิวสติงครับ
นะครับวิ่ง
สวยงามครับพี่น้อง
ออกมาตรงนี้แล้วเสือร้องไห้เนี่ยนะครับ
ไปแล้ว ออกไปโชว์ด้านหน้าครับ
ตรงเสือร้องไห้นี่จะต้องไม่อูมเพราะว่าการอูมของเสือร้องไห้นั่นคือการสะสมของไขมัน
นี่ครับพี่น้อง
นะครับ การสะสมของไขมันของวัวนะครับ
สวยงามครับตัวนี้ ไปแล้ว
ว่าวัวอ้วนสะสมไขมันให้ท่านดูอยู่สี่จุดสามสามจุดสี่จุดสามจุดนะครับจุดแรกให้ท่านดูที่โคนหางโคนหางเห็นไหมที่
ออกไปโชว์ด้านหน้าครับ งามบ่ครับพี่น้อง
ออกแสดงว่าเริ่มทำการสะสมไขมันเป็นป้องๆแล้วแต่ว่านี่ยังไม่เต็มแสดงว่าวัวตัวนี้อ้วนคือสะสมไขมันสูงแต่ถ้าหากว่าวัวสูงเนี่ยตรงนี้ขึ้นมาเป็นป้องๆเลยแต่ว่าเนื้อยังไม่เต็ม
นี่ครับสูงใหญ่ครับ ของ เอส จี ครับผมห้วยแถลงโคราชเด้อครับเอ้ยบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ
เนื้อไม่เต็ม ไขมันเป็นป้องๆแสดง
นี่ครับ สวยงามใหญ่ครับ
แล้วไงทำไมวัวมันแก่นี้เปิดปากดูแล้วนะครับเปิดปากดูแล้วมีฟันอยู่สามคู่
บารอนครับพี่น้องตัวนี้ วี แอล เจ็ดทับหนึ่งสองศูนย์ครับนี่ครับ
สามคู่ สี่ปีใช่ไหมสามคู่
ตัวจริงเบิ่นครับพี่น้องอ้าวเบิ่งเอา
สามคู่สี่ปีปรากฏว่ามาดูเออสามคู่สี่ปีปุ๊บเอ๊ะ
นี่ก็ ใหญ่ยาวครับพี่น้อง แข้งขาก็ดีครับแต่ว่าสีบ่ค่อยเรียบเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
วัวมันมีลูกแสดงว่า สี่
นี่ตัวนี้เป็นด้านข้างเพิ่นนะครับ
แต่ถ้าไปเปิดดูหนังตัวนี้ล่ะตัวนี้เปิดดูนะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะมีสาม
เจ้าบาลอนครับ นี่ครับผม
สี่ปีเหมือนกันแต่มี
เดี๋ยวจะพาพาไปเบิ่งท้ายเพิ่นเด้อพี่น้อง
เต้านมเต้านมเต้านมแสดงว่าวัวตัวนี้สี่ปีแล้วยังไม่ให้ลูกเลยนั่นคือตัวอย่างที่เป็นสามปี นะครับอันนี้ที่ให้
นี่ครับ ท้ายเพิ่นครับ ใหญ่ๆหนาๆเลยครับพี่น้อง
ปกตินะครับวัวอายุสามปี
นี่ครับ เบิ่ง
ในหลัก
เจ้าบาลอนครับ ของ เอส จี Farm เด้อครับพี่น้อง ห้วยแถลงโคราชครับ ฟาร์มนี่ก็ถือว่ากำลังดังกำลังแรงพี่น้อง
สามสิบปี
อ่ะ
สามสิบ
มาเบิ่งด้านข้างเพิ่น
ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่เดือนจะคลอดลูกตัวแรก
นี่ครับ
นะถ้าไม่คลอดลูกตัวแรกเลิกขายตัวแรกแต่ว่าวัว
สวยงามครับพี่น้อง กันนอกกันตั้งเลยครับ
แปดเดือน นั่นหมายความว่าแปดเดือนต้องได้รับการผสม นะครับสิบแปดเดือนการจัดการมันจะชนกันนะโดยเฉพาะวัว
ครับพี่น้องกะด้านนี้จะเป็น
เกี่ยวมันชนกันทำให้เกิดบาดแผลทำให้ยากต่อการดูแลรักษาเพราะฉะนั้น
อ่าในส่วนที่เพิ่นจัดการประกวดหรือว่าจัดโชว์นะครับวัว
นี้นะครับจะเห็นว่าวัวทั้งหมดส่วนใหญ่ไม่มีเขาตัดเขาหมดนะครับตั้งแต่เล็กๆนะครับนี่คือลักษณะประจำข้อที่หนึ่ง
นี่ครับจะเป็นโดมครับ ขึ้นป้ายว่าวุฒิเดชฟาร์มครับพี่น้อง นี่ครับคนก็ถือว่า หนาตาครับพี่น้อง
ลักษณะที่สองของบราหมันพันธุ์แท้นะครับก็คือว่า
นี่ครับบรรยากาศ เพิ่นมีการกำลังโชว์วัวครับผม
ลักษณะของพันธุ์บราหมันนะครับว่า
อ่าพองานน่าจะเป็นวุฒิเดชฟาร์มครับเก้าเก้าเก้าหมู่สิบห้าตำบลกุดสูงครับพี่น้อง
ลักษณะของหนังของเขาเห็นไหมครับทุกตัวนะฮะเป็นวัวหนังย่น นะครับหนังย่นเพราะข้อดีของวัวพันธุ์นี้ก็คือว่า
นี่น่าจะเป็นพองานครับพี่น้องนี่ครับผม นี่ เป็นกำลังโชว์งัวกันครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศด้านในเด้อครับเด้อ
พันธุ์บราหมันพันธุ์แท้นี่เป็นวัวที่ทนร้อน นะครับทนร้อนทนแมลงเห็บเหาเหลือบได้ดีนะครับนะเหมือนกับวัวพื้นเมืองของเราแต่ถ้าเป็นวัวเขตหนาวนะครับลูกผสมชาโลเล่หรือลูกผสมแองกัสมันจะไม่ทนร้อนดำอยู่แล้วแต่ขนตาที่ต้องดำนะครับขนตาขาวขนตาสีอะไรอันนั้นเป็นลักษณะด้อยอันที่ห้า ผิวหนังต้องดำ พูดง่ายๆว่าหนังดำหนังดำท่านดูนะครับสีเทาหรือว่าสีแดงก็แล้วแต่ท่านดูที่เขาตีเบอร์เห็นไหมครับเบอร์มันจะขึ้นมาชัดเจนว่าตรงเบอร์นั่นก็คือเบอร์ของหนัง นะครับ ครับวัวตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาในรอบของเก้าสิบให้ลูกได้ปีละตัว
หมอปักฟาร์มครับนี่ครับเป็นจำหน่ายน้ำเชื้อ
นะให้ลูกได้ปีละตัว
เพราะว่าจะเป็นงัวควายครับพี่น้อง
อันนี้คือข้อดีของพื้นเมืองแต่ว่าตัวมันเล็กตัวมันเล็กในส่วนของเรากรมปศุสัตว์มองดูว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้วัวมันใหญ่สมัยรุ่นพ่อเรานะครับเราใช้วัวเทียมเทียมใช่ไหม
นี่ครับผม มีทุกพอพันธุ์ครับ
นะฮะเราจะใช้วัวเทียมเทียม
นี่ครับ
แล้วก็วัวมันตัวมันเล็กนะฮะ
พี เอฟสามหนึ่งพี เอฟหกแปด
เราก็มองกรมปศุสัตว์มองว่าทำไงให้วัวโตใหญ่แล้วก็ใช้เทียมเทียมได้
เบโก้สติงเล่มีเหมือนครับมื้อนี้ อยู่สุ่มของหมอปักฟานครับ
ก็เลยดูวัวบามันเนี่ยพ่อมาไม่ดีเพราะอะไรมันมีหนอก
นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศคร่าวๆครับ
มันมีหนอกมียางแตกให้สามารถเทียมเทียมได้
พ่อพันธุ์นี่ เมื่อวาน
แล้วก็โครงร่างใหญ่โครงร่างใหญ่ผสม้วัวเล็ก
ได้ข่าวว่าไอ เจ้า คุณทศพลครับ
ผมพันมาเมื่อปี สองพันห้าร้ ยี่สิบสอง นะครับนะ
แต่ว่าเพิ่นกลับแล้วครับ
เอาวัวบราห์มันเนี่ยไปส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเลี้ยง
มาบ่ทันผมก็ว่าจะมาเบิ่งคือกันครับ
พี่น้องเกษตรกรบอกว่าไม่อยากเลี้ยง
คุณทศพลเมื่อวาน
ไม่อยากใช้ผสมเพราะอะไรตัวมันใหญ่กลัวลูกออกมาแล้วคลอดไม่ได้
กลับไปแล้ว ก็มาหลายค่ายครับค่ายใหญ่ๆนี่ครับ
นะกลัวคลอดลูกยาก
นี่ครับ บ้านรักสัตว์ครับนี่ครับเป็นจำหน่ายพวก
นะครับเพราะว่าตัวมันใหญ่ ผมก็ช่วงนั้นมันก็ดีเจไอมาพอดีใช่ไหมผมก็เลยถามว่าเอ๊ะฝรั่งแต่งกางเกงคนไทยฝรั่ง
อุปกรณ์ทั่วไปครับ บ่ว่าจะเป็นยา หรือว่าอุปกรณ์ผสมเทียมครับพี่น้อง
ฝรั่งตัวใหญ่คนไทยตัวเล็กทำไมคลอดลูกมีปัญหาไหมไม่มีปัญหา
หลากหลายครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็จะเป็นทำเนียบฟาร์มไทยครับศูนย์น้ำเชื้อ
อันนี้คือท่านผมเรียนไว้นะครับว่าตัวโครงร่างใหญ่ผสมโครงร่างตัวเล็กเนี่ยมันจะมีปัญหาที่เขารู้กัน
จำหน่ายน้ำเชื้อ พ่อพันธุ์
ภาพลูกอยู่ในท้องกระดูกเชิงกรานมันก็ท้องอยู่ก็ดูแม่ดู
ทุกตัวครับ นี่ครับผม นี่มีป้ายซี
แล้วพอคลอดลูก
วาย หนึ่งสองสองนำเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ท่านดูนะครับ
อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆครับ
จะมี
ที่พามาเบิ่งครับมื้อนี้
โลกใหญ่
ผู้ใดที่อยู่ไกลจังหวัดศรีสะเกษ
ลูก
หรือว่าบ่ได้มาครับ นี่พามาเบิ่ง นี่หมดพี่น้อง
อย่างนี้
ครับพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศ คร่าวๆครับทั่วไปที่พามาเบิ่งครับมื้อนี้สำหรับงาน มหกรรมงัวแลนด์วังหินครับพี่น้อง ครั้งที่หนึ่งของเพิ่นครับนี่ครับผมบรรยากาศทั่วไปครับผม ก็น่าจะมีครั้งต่อๆไปครับในการจัดงานขึ้นมาครับอ่า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านติดตามและรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ